สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slamdunk ราคาถูกผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก OverTopup มาแนะนำนะครับโปรโมชั่นหนึ่งโปรร้อนแรงคูณสองเจ็บๆราคาโดนๆโปรโมชั่นสองสำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับโปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผม boysick กับเกม Slamdunk นะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปในโหมดศึกสุดยอดเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะเล่นเซนโดนะครับเซนโดเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้าง โอ พี มากๆนะครับในโหมดศึกสุดยอดใน patch นี้นะครับเพราะว่า
勝負はこうでなくちゃいかん。
อย่างแรกเลยเนี่ยเซนโดเป็นตัวที่ถือบอลนะครับสามารถบล็อกได้ป้องกันได้ทำเกมได้จ่ายให้เพื่อนได้นะครับสามารถทำได้หมดทุกอย่างในเกมรุกเกมรับ two way player นะครับแล้วก็มันเป็นตัวที่มันไม่ค่อยโดนแบนนะครับเพราะว่าในโหมดศึกสุดยอดเนี่ยตัวที่โดนแบนส่วนมากเนี่ยจะเป็นมากิกับซากุโรนนะครับหรืออาจจะมีเรียวตะบ้างในบาง comp นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขาจะแบนกันก็คืออีเคงามินะครับเพราะว่าเวลาที่ฝั่งตรงข้ามนะครับได้เลือกเป็น pick แรกแล้วเขาเขาอยากเล่นมากิเนี่ยเขาจะแบนอีเคงามิก่อนนะครับทำให้เราอาจจะต้องโดนบีบให้แบนมากิแล้วเขาก็อาจจะได้ซากุโลนไปตัวที่มันเทพๆประจำ patch นี้อะไรประมาณนั้นนะครับก็คือเซนโดเนี่ยมันเป็นหนึ่งในตัวที่แบบเก่งมากๆนะครับคือผมมองว่ามันเก่งแล้วก็เล่นได้หลาย comp มากกว่ามากินะนะครับเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยเราเลือกมากิ pick แรกปุ๊บเนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาเลือกตัวเซตเกมอย่างเช่นเรียวตะลิงแล้วก็เป็นฮานางาตะหรือว่าเป็นเรียวตะลิงแล้วก็เป็นโลนเทสึยะอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้มากิเล่นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเวลาเราเจอเรียวตะที่เขาตบเป็นเนี่ยมากิมันจะเล่นลำบากมากนะครับมากิมันจะเป็นตัวที่เก่งเวลาที่เพื่อนมันสามารถ rebound ได้ชนะเพื่อนสามารถทำแต้มได้เก่งอะไรแบบนี้ตัวมันจะเก่งในแบบนั้นนะครับฟูจิมะก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง drop ไปเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นตัวที่แค่ดึงตัวประกบแล้วก็ฉีกระยะได้ทำให้เพื่อนวงในเล่นง่ายแค่นั้นแต่เกมป้องกันมันอ่อนมากนะครับตัวที่ผมมองว่าเป็นตัวคุมเกมตัวที่มันถือบอลที่เก่งที่สุดใน patch นี้นะผมมองว่ามันมีเซนโดเรียวตะแล้วก็มีมากิมีแค่สามตัวเท่านั้นนะครับที่เป็นตัวที่เหมือนประมาณว่าเป็นตัวบังคับเลือกนะครับในแต่ละทีมเลยนะครับคือสามตัวนี้จะต้องมีในทุกๆเกมนะถ้าถ้าเกิดว่าเขามีตัวเล่นนะครับแล้วก็เซนโดเป็นหนึ่งในตัวที่ดีมากๆแล้วก็ในช่วงนี้นะครับคิดว่าหลายๆคนน่าจะปั้นกันพรสวรรค์ได้พอประมาณแล้วเพราะเกมมันก็เปิดมาประมาณหกเดือนแล้วนะครับหลายคนก็น่าจะมีพรสวรรค์แบบพอเล่นแล้วนะครับก็อันนี้เดี๋ยวไปดู gameplay กันแล้วก็เดี๋ยวผมเอาให้เอาดู rune เอาเอา rune ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับก็ rune ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเซตแบบ basic นะครับจะมีกำแพงวงในนะครับ super jump แล้วก็ super block นะครับ super block เนี่ยก็หลายคนน่าจะทำแล้วแหละนะครับแต่บางคนที่ยังไม่ได้ทำหรือว่ามี rune เก่าอย่างกำลังใจเยี่ยมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่ได้เสียหายมากนะครับ rune ก็เป็น swingman นะครับปิดเส้นทางชูตแล้วก็ราชารับบอลนะครับเพราะผมมองว่าถ้าเราไปใช้ตบในในกรณีตบลิงอะไรแบบนี้ถ้าเรามี rune เซตเนี่ยมันตบลิงได้อยู่แล้วนะครับตัวที่มันน่ากลัวใต้แป้นมันมีแค่ลิงนะครับเพราะว่าตัวลิงเนี่ยมันมันปิดค่อนข้างยากนะครับประมาณนั้นนะครับก็ใช้แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นราชารับบอลเอ่อ หอคอยคู่หรือว่าเป็นความเชื่อมั่นจากทีมอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดก็คือใช้เสริมเรื่องของการชูตเพิ่มมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็อีกสองอันเน้นป้องกันหรือใครไม่มีราชารับบอลนะครับจะใช้อันนี้เป็นตบในหรือว่าเอ่อสู้กลางเวหาก็ใช้ได้เหมือนกันนะใครไม่มี swingman ก็ใช้เป็นสู้กลางเวหาแทนก็ได้ครับหรือใช้แค่ปิดเส้นทางชูตมันก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้อันนี้แล้วแต่พลิกแพลงเลยแต่ว่าปิดเส้นทางชูตเนี่ยอันนี้แนะนำว่าควรจะมีติดไว้เลเวลห้าได้แล้วนะเพราะจริงๆแล้วเกมมันก็มีแจกเลเวลห้าไปก่อนหน้านี้แล้วนะก็คิดว่าน่าจะมีกันทุกคนนะครับอันนี้ยังไงก็ต้องติดไว้นะอีกสองอันเนี่ยใช้อะไรก็ได้เท่าที่มีแต่ว่าใช้เซตที่ดีที่สุดก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับที่มัน basic ที่สุดแล้วนะครับโอเควันนี้ก็น่าจะมี gameplay สนุกๆบล็อกกันโหดๆให้ดูกันนะครับยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ แบนมากิ หรือว่าเราไม่ควรเล่นตัวหลักในช่วงแรกๆวะ แต่คือเซนโดอ่ะเล่นได้แต่ว่า ไอ้ที่มันไม่มี main center ผมเล่นพวกเรียวตาพวกอะไรแม่งไม่น่า work ว่ะ เอาเซนโดมาก่อนแล้วกัน ผมไม่มีซีก็ไม่ต้องเล่นเดี๋ย เออ ก็ไม่ต้องเล่นซีไปเลย แต่ swingman เอามาใช้มันก็ มันก็โอเคนะแต่ว่า ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ขนาดนั้นป่ะ แบบโอเคแต่แบบไม่ดีไม่แย่ ใช่เซนโดมันตัวเป็นมันเป็นตัวแบก rank นี้เลย โหมดเนี้ย เพราะว่าตัวมันดีสุดทั้งรุกทั้งรับ แต่ว่าตัวอื่นแม่งไม่ค่อยไหว กูต้องบล็อกคือต้องบล็อกเกมแล้วประมาณห้าครั้งขึ้นน่ะถึงจะชนะ ในเกมนี้ไม่งั้นไม่ไหว ได้เวลาได้เวลา แต้มแบบอย่างพุ่งครับ เอาไปก่อนหนึ่งดอกเปล่ากูไม่ได้บล็อก
落ち着け、パス。
อืมไม่ถึง
どうだ、また決めたぜ。
เซนโดส่วนโอ้โหแล้วมีเกมหนึ่งผมเล่นมากี่คนหนึ่งเล่นเซนโดไอ้เหี้ยแม่งเล่นอย่างแบบอย่างจังเลยผมจัด report ไปแล้วผม report ทุกเกมเลย แบบจังมาก สวยเฮ้ยฮาเซดูเอาเรื่องอยู่ สวยเพื่อน สบายสบายหรือเปล่าเกมนี้ สวยมาก
何やって
มันจะเบิ้ลบอลไวทำไมวะลิงมัน เรียบร้อย โอเค สวิงแมนผมล้างไปแล้วไม่ต้องสื่อแบบล้างแน่นอนนะ คือล้างล้างไปมันก็มันก็เสียอยู่ดีอ่ะ
どうだ、また決めたぜ。
มันคือก่อนหน้านี้มันเสียกับถุงไปเยอะแล้วไง
嘘。
อืมถึงด้วยวะ โอเคเพื่อนชุดลงไปแล้วสแต็กหมด เดี๋ยวผมเม้มปากนิดนึง
落ち着け、パス。
เอ้ยช้าเกินไปว่ะ มีรูนแต่ว่าจังหวะจังหวะตบไม่ถูกแม่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดี โอ้โหเรียบร้อยโง่มากครับช็อตนี้ โทษเลยเพื่อน สวย
一本じっくり。
โอเค สวยมาก เวลาคนเล่นเซนโดมันนับ stack กันยังไงวะบางทีชูดพลาดเราชูดซ้ำแม่งไม่ลงเหมือนกันนะเว้ย
これが階段のリバウンダーだ。
โอ้ย
俺だって目立っとかなきゃね。
แม่งสกรีนพอดีเนี่ยตะกี้ผมชูดพลาดไปใช่ไหมลูกต่อไปผมไม่รู้ชูดลงหรือเปล่า
全国ナンバーワンだ。あんにゃろ。
โอ้ยเฮียเรียวตาตัวนี้มันเอาอยู่เนี่ย ไม่ผมเห็นบางคนมาเล่นช่ำๆมันชูดซ้ำรอบสองมันชูดกันลงนะเว้ย
王者階段をなめんな。あんにゃろ。
สวิงแมนเนี่ยเพื่อน อ๋อ
どうだ、また決めたぜ。
หมดกี่ปองลองไปนับดูครับคูณแปดสิบ
勝負はこうでなくちゃいかん。さあ来い。
どうだ、
เชื่อแม่งดังตอนแบบมุมอับมองไม่เห็น
また決めたぜ。恐ろしいやつ。
โอเค ใช้กันได้ทุกตัวครับสวิงแมนใช้ได้ทุกตัวเลยครับ
あんにゃろ。
โอเค
恐ろしい
สว วย โอ้ยล้มอืม
参ったな。
โหโชคดี
どうだ、また決めたぜ。
ไอ้นี่คือมันมันบล็อกได้เยอะแต่แต้มมันไม่หาสักทีวะ เนี่ยคนนี้มันเป็นนะ
面白い。
มากี่กากไงครับ
落ち着け、パス。
เออมันเล่นแบบเดิมๆเพื่อน
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
ฉันจัดการเอง เฮ้ย สวย สวยมาก ไม่ลงวะ ลงแล้ว โหตะลิงมันตบไกลอยู่แล้วไง
落ち着け、パス。
โอ้ย
勝負はこうでなくちゃいかん。
คะแนนมันไหลไวไปหน่อยวะวะ
面白い。
แตกยังผมแตกไปหกเกมจากสิบเกมอะคิดว่าไงอะ
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
คือแตกเยอะมากอะแล้วแตกคือใช้เล่นซากุโล้น สองเกมมากี่สองเกมคือแตกทุกเกมเลยครับ มันมันเหมือนกับแบบว่ามันยังเริ่มต้นอยู่อะ แบบคนมันไม่เข้าใจว่าเราต้องเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ จัดแล้วครับจัดแล้ว
全国ナンバーワンだ。恐ろしいやつ。
ก็อตอู่สไตล์ คลื่นทะเลรุนแรงมากช่วงนี้ผมแนะนำว่าช่วงแรกๆพยายามเล่นตัวที่มันแบบว่า
王者海南をなめんな。
ตัวที่มันทำได้ทั้งรุกทั้งรับนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเพื่อนแม่ง ไหวหรือเปล่าอะ ผมว่าเซนโด the best แล้วในโหมดเนี้ย เออฟูกุดะอีกตัวหนึ่ง แบบทำแต้มสบายๆแล้วก็ มีความสูงบล็อกได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคดีนะคนนี้มันเล่นดีไอโคเซนี่คุณคุณชื่ออยู่ เฮ้ย main center ฮานามันเล่นดีแล้ว ฟูจิมะมันก็ กลางๆพอได้ โอ้โหแล้วมึงปล่อยมากี่เขาเราไม่มีอีเคงามิมึงจะกันยังไงวะ ไม่แบนมากี่อ่ะงง อะไรของมึงวะเนี่ย แล้วกูเล่นอะไรล่ะทีเนี้ย
勝負はこうでなくちゃいかん。
เรียวตาผมใส่จำบอกครับ น่ารำคาญกว่ายังไงวะ ไอ้เหี้ย mindset อะไรของมึงวะเนี่ย โอ้ กูเล่น อี เค มึงเล่นฟุกุดะก็จบแล้ว หยิบตัวมึงก็ดูดิ ตัวแก้ทางมันโดนแบนไปแล้วมึงเห็นหรือเปล่าวะน่ะ ร้อนเลยวะ ไหนตัวแก้ทางมึงวะ
一本じっくり。
เอาไปคนละทีสองที
くそー、本気を出すぜ。上等だ。
โห สวิงแมนบ้านป้ามึงอะไอ้เหี้ยบอกไม่ถึงได้ยังไงวะ
しつこい。てめえ。決めてやる。
โอ้ยอย่ามายืนติดติดกันได้ไหมเนี่ย
勝つ。絶対勝つんだ。しつこい。
เก็บ
はっ、来い。
ไปยืนอยู่หน้ามากี่ทำไมวะ มึงช่วยไปยืนไกลๆกันได้ไหมเนี่ย
そう。
โอ้ยไม่ถึง สวย ยา
勝負はこうでなくちゃいかん。
ทำไมเวลาตันๆแล้วมันต้องไปดังใส่แบบนั้นวะไม่เข้าใจเหี้ย กูร้อนเลยเนี่ย
どうだ、見たか。
สวย
参ったな。
อืม
しつこい。これが王者の実力だ。
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
โอ้โห
お前には無理。
เก็บไม่ได้อีก โอ้ปาบอลอย่างนี้
交代は嫌だ。
กูว่าแล้ว เฮ้ย เออ
もっと、
มึงเลหนึ่งไปเลยเฮีย
もっと褒めてくれ。
เลหนึ่งยาวๆไปเลย อ๋อ
絶対勝つんだ。
กันลูคาว่าไม่ได้ได้ยังไงวะ คือแบบกว่าจะได้แต่ละแต้มนี่แม่งอย่างยากไอ้เหี้ยเสียนี่เสียง่ายเกิน
しつこい。
ส่งบอลไปไม่เคยได้คืนเนี่ยมึงไปไม่ได้มันก็คืนมาก็ได้หรอกเขารอใต้แป้นกันสองสามคนให้กูแยกมากี่ออกก่อนก็ยังดีนะเว้ย
容赦するなよ。
โอเค อุ๊ยเชี่ยเกือบโดน
しつこい。
ห่วยเอ้ยโดนลูกสามัญชนไอ้เหี้ยกูร้อนเลยสัตว์
しつこい。
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
勝負してやるよ。
เหี้ยโดนแน่เลยวะ
そうやすやすとダンクなどさせると思うなよ。
ชูดสวย ลูกนี้ถือว่าทำดี
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
สวิงแมน เอ้า สวิงแมนปลอมมะเนี่ย
どうだ、見たか。
しつこい。勝負はこうでなくちゃいかん。はっ、来い。
โอ้ไอ้เหี้ยต้องบล็อกแปดลูกถึงจะชนะไอ้เปรต แต่แม่งดีนะฝั่งตรงข้ามแม่งรู้เขาว่ากับอาคางิมันหลอนๆนะ มิสเตอร์เจ ร้อนแล้วสิน้อง พี่เข้าใจ พี่เข้าใจเวลาพี่เล่นมากี่แล้วโดนอย่างนั้นนะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับ gameplay ของเซนโดในโหมดศึกสุดยอดนะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมสองนี่ค่อนข้างค่อนข้างร้อนมากเหมือนกันนะนะครับ คือผมค่อนข้างหงุดหงิดมากเหมือนกันในกรณีที่แบบว่าฝั่งตรงข้ามเขาแสดงเจตนาชัดเจนว่าเขาจะเล่นมากิอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ทีมเราเขาไม่ได้มีเซนเตอร์ที่สามารถทำแต้มได้นะครับ แล้วก็ตัวแก้ทางก็ไม่มี แล้วเพื่อนเขาก็ยังมีความคิดแบบแปลกๆตรงที่ว่าเขาหยิบมากิมา มันน่ารำคาญน้อยกว่าซากุโลน เพราะว่า เราสามารถหยิบตัวแก้ทางได้ แล้วในเกมนั้นคือต้องบอกว่าคือตัวแก้ทางมากิมันไม่ได้มีนะครับ คือการที่จะแก้ทางมากิได้คืออาจจะต้องได้เป็นเอ่อเรียวตะ หรือไม่ก็ลิงอะไรแบบนี้ตัวที่มันสามารถโซนสองจังหวะได้ แต่ว่าเซนโดมันไม่ได้แก้ขนาดนั้น มันแอบเสียเปรียบซะด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเกมสองคือโชคดีตรงที่ว่ามากิมันเล่นกับลูคาว่าเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าลูคาว่ามันลำทั้งวันมากิมันก็ต้องมันก็ต้อง เออเลี้ยงบุกเพื่อเก็บเก็บ ulti อะไรอย่างเงี้ยมันต้องเล่นกับ ulti สำหรับมากินะครับ ก็ต้องบอกว่าโชคดีไป เพราะว่าเกมนี้คือเกือบเกือบแตกเหมือนกัน เพราะว่าเจอไอ้มิสเตอร์เจด้วยมันเล่นมากิเข้มมากนะฮะก็อันนี้คือเกมเกมสองนี่ก็คือคือต้องบอกว่าคือถ้าผมหัวร้อนอะไรไปยังไงก็ขออภัยแล้วกันนะเผื่อว่าเออฟุกุดะเขาเป็นคนดูแล้วมาดูทีหลัง แต่ต้องบอกก่อนนะว่าตัวที่แก้มากิมันคือ อี เค งามินะครับ แล้วเขาได้แบนไปแล้ว เราต้องดูฝั่ง ban pick ให้ดีๆนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เขาแบน อี เค เราแบนซากุเขาเลือกมากิแล้วเราบอกว่าเราแก้ทางได้ อันนั้นมันไม่ถูกต้องนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวแก้ทางของเขามันคือตัวอะไรวะนะผมก็งงเหมือนกันนะ อาจจะร้อนๆไม่หน่อยยังไงขออภัยแล้วกัน เกมจบก็จบในเกมแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับเออคลิปนี้ก็จะได้เห็นว่าเซนโดเนี่ยพอมันบวกกับบูสวิงแมนเนี่ยบล็อกได้ค่อนข้างดีมากนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างเก่งเลยแหละนะครับใน patch นี้แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างสารพัดประโยชน์นะครับ เล่นได้ทั้งรุกทั้งรับอย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้ก็แนะนำว่าควรจะมีไว้กันสำหรับใครที่อยากจะปั้นเออใครที่อยากจะปั่นแรงในโหมดศึกสุดยอดนะครับ ก็ควรจะมีไว้นะสามตัวนี้ตัวเทพเลยนะครับ แล้วใครที่อยากจะมีรูนแบบแน่นๆนะครับ อยากมีตัวพรสวรรค์ครบๆนะฮะก็อย่าลืม Over Top Up แล้วกันนะครับ โปรโมชั่นหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมคูณสอง โปรสองสำหรับใครที่เคยเติมไปแล้ว ส่วนคูณสองจะรีเมื่อไหร่นะครับ ผมตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่คิดว่ามีซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ เดาว่าอาจจะเป็นก่อนรู้เขาว่าเข้านะครับ ต้องรอไปลุ้นกันนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ใครมีอะไรอยากจะคุย ใครมีอะไรอยากจะบ่น ใครมีอะไรอยากให้แนะนำอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะ เพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ